โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่เลขที่ 32 หมู่ที่ 1 บ้าน Napho ตำบล Napho อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลชั้นปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 197 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการทัน ธัญวิสิทธิ์ และคณะครูผู้สอนจำนวน 10 ท่าน โดยมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ พัฒนาคุณภาพเด็กและผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐาน บริหารตามหลักธรรมาภิบาล ประสานชุมชน บนวิถีของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก ระดับคุณภาพดีเลิศ ในการพัฒนาคุณภาพของเด็กนักเรียนในระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้าน Napho ใช้กระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ดื่มนมเป็นประจำทุกวัน ออกกำลังกาย จัดหาอุปกรณ์สนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัย ด้านสังคม เด็กนักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีวินัยในตนเอง มีมารยาทที่ดี ยิ้ม ไหว้ ทักทาย สามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน รับประทานอาหารด้วยตนเอง มีมารยาทในการรับประทานอาหาร และรู้จักรักษาความสะอาดทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน รู้จักช่วยเหลือ แบ่งปันสิ่งของให้แก่เพื่อนในห้องเรียน ทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ รู้จักเก็บของเล่น สิ่งของเครื่องใช้ของตนเอง และของส่วนรวม ปลูกฝังให้เด็กนักเรียนรู้จักประเพณีวัฒนธรรมไทย รู้จักทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ครู โดยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านอารมณ์จิตใจ ปลูกฝังให้เด็กมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เอาสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน มีความอดทน มีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศิลปะ ดนตรี ให้เด็กนักเรียนได้วาดภาพระบายสี เพื่อสร้างจินตนาการและมีอารมณ์แจ่มใส ทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน จัดกิจกรรม ร้อง เล่น เต้น อ่าน ให้เด็กได้แสดงออกตามศักยภาพของตน ด้านสติปัญญา พัฒนานักเรียนให้สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ โดยจัดกิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย เพื่อฝึกปฏิบัติการทดลอง การสังเกตความคิดสร้างสรรค์ รู้จักแก้ปัญหา ส่งเสริมให้เด็กมีความสนใจ ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว กล้าซักถามเพื่อค้นหาคำตอบ มีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ภาษาไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีทักษะทางภาษา มีนิสัยรักการอ่าน ส่งเสริมให้เด็กอ่านนิทาน และเล่านิทานให้ครูและเพื่อนฟัง ส่งเสริมให้เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันทักษะทางวิชาการในระดับต่างๆ ทั้งกิจกรรมวาดภาพระบายสี การตัด ฉีก ปะ การปั้นดินน้ำมัน ส่งเสริมให้เด็กได้เสนอผลงานด้วยภาษาที่เหมาะสมตามวัย จัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอก เรียนรู้นอกสถานที่ แก้ปัญหาในสถานการณ์จริง มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ คุณภาพดีเลิศ โรงเรียนบ้านนาโพธิ์ได้ใช้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และกิจกรรมโครงการอื่นๆ ในการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้คำว่า เก่ง ดี มีสุข จัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการ การเรียนรู้แบบเรียนผ่านเล่น เพื่อให้ได้ประสบการณ์ตรง เกิดการเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรปฐมวัย ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส กว้างพอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนที่สดใส และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ทางการเรียนการสอน มีการประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และกิจวัตรประจำวันด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ในการพัฒนาคุณภาพของเด็กนักเรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาโพ ใช้กระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียน เป็นไปตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านความรู้ ด้านทักษะ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม เน้นการอ่านออกเสียงได้ของผู้เรียนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด โดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกและเขียนได้ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูใช้กระบวนการ PLC เพื่อร่วมกันกำหนดแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและการประเมินผลแบบบูรณาการ ครูเน้นการใช้คำถาม เพื่อพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกและอ่านคล่อง ตามมาตรฐานการอ่านในแต่ละระดับชั้น สามารถเขียนสื่อสารได้ดี โดยมีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์จากการประเมินในด้านต่างๆ นอกจากนั้น สถานศึกษาได้มีการทำโครงการ กิจกรรมและนวัตกรรม ที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะ การวิเคราะห์ ทักษะอาชีพ ทักษะการทำงานแก่ผู้เรียน เช่น โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมการเรียนรู้ปกติ กิจกรรมชุมนุม โครงการวันสำคัญต่างๆ ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้เรียนอ่านออกและอ่านคล่อง ตามมาตรฐานการอ่านในแต่ละระดับชั้น สามารถเขียนสื่อสาร มีทักษะการคิดคำนวณที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการสืบค้นข้อมูล หรือแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งสามารถคิดวิเคราะห์ จำแนกแยกแยะ รู้เท่าทันสื่อและสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตอาสา มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย มีทักษะพื้นฐานความรู้ ด้านการประกอบอาชีพ ผู้เรียนมีสุขภาวะร่างกายและลักษณะจิตสังคมที่ดี สามารถวางแผนและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงความคิดได้อย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนเรียนรู้และตระหนักถึงโทษของยาเสพติดต่างๆ เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ รักการออกกำลังกาย ยอมรับกฎกติกากลุ่มของสถานศึกษาและของสังคม มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต สามารถเรียนรู้อยู่กับผู้อื่นได้ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ครูมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตร และวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นการเรียนรู้จากการคิด การลงมือปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ โดยใช้กระบวนการ PLC สู่การวางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ครูมีความตั้งใจ มุ่งมั่น เสียสละในการพัฒนาการสอน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชา มีการวัดและประเมินผลจากสภาพจริง ที่มุ่งเน้นพัฒนาการของผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อไอทีเพื่อแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างบรรยากาศในการเรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกในการเรียน ครูมีความสุข สนุกในการสอนร่วมกันกับนักเรียน มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้